นี่เป็นภาพบรรยากาศของ เจ้าบ้านนะครับหลังประตูนะครับ ก็อีกหนึ่งไลฟ์แล้วกันนะครับ บรรยากาศหลังประตูนะครับหลังโกนะครับ ก็เป็นจุดสุดท้ายที่แฟนบอลนะครับจะเป็นกำลังใจให้กับนักเตะนะครับ วันนี้ชลบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านชนะท่าเรือนะครับสามประตูต่อสองครับสุดมันเลยครับ ใครที่เพิ่งเข้าไปดูฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ช่องอาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะด้วยนะครับหลังจากโดนปิดมาหลายปีนะครับ สามารถเข้าไปดูบรรยากาศย้อนหลังนะครับเกี่ยวกับคลิปเหย้าเยือนทุกแมตช์นะครับ เท่าที่ผมไปเก็บภาพตัดต่อด้วยวิดีโอมือถือนะครับภาพอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากเข้าไปติดตามฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นอีกไลฟ์สดหนึ่งนะครับหลังจากที่ชลบุรีเปิดบ้านนะครับการท่าเรือนะครับสามประตูต่อสองครับ
พี่น้องที่ยืนอยู่ด้านบนสะพานของวัตถุประสงค์ของข้านะครับ ด้านล่างทีมเดียวกันของวัตถุประสงค์ของข้าช่วยกันด้วย
นี่เป็นภาพบรรยากาศหลังโกนะครับ วันนี้ชลบุรีเอฟซีเปิดบ้านเลยชนะท่าเรือสามประตูต่อสองนะครับ ก็เป็นสกอร์เดียวกับเมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะครับ แต่เมื่อ สี่ ปีที่แล้วแข่งวันที่ สามสิบ มกรานะครับ ปีนี้ก็มาย้ำแค้นสามจุดสองนะครับ ชนะท่าเรือนะครับสามประตูต่อสองนะครับ นี่เป็นบรรยากาศอีกจุดหนึ่งของกองเชียร์หลังโกนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube อาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับ มีทุกคลิปมีทุกการแข่งขันของชลบุรีเอฟซีนะครับ หลายปีสามารถไปดูใน playlist ได้นะครับ ทุกเกมเหย้าเยือนนะครับ ไปดูทุกนัดตั้งแต่ถึงจะตกไปทีสองนะครับ ก็เป็นเป็นกำลังใจฝากกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพราะตัดต่อด้วยมือถือภาพอาจจะไม่นิ่งนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ สามารถไปย้อนหลังนะครับ ช่องเพิ่งเปิดค่าการมองเห็นได้นะครับ หลังจากถูกปิดมาหลายปีนะครับ ช่องอาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องแฟนเพจหรือช่อง Facebook อาจารย์เชษฐ์ทุบโต๊ะนะครับ เป็นกำลังใจได้นะครับ รวมทั้งช่อง YouTube แห่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศของประตูนะครับ หลังโกนะครับ วันนี้ชลบุรีก็เปิดบ้านการท่าเรือไปนะครับสามประตูต่อสองนะครับ เป็นความสุขนะครับ พบกันทีก็ แมตช์หน้านะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์เท่านี้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ไปย้อนดูย้อนหลังได้นะครับ ดูใน playlist นะครับ มีตัดต่อทุกคลิปนะครับ ล่าสุดก็ไปลำพูนมานะครับ ก็ชนะ สามศูนย์ นะครับ นั่งนครชัยไปนะครับ โอ้โห เดินทางนะครับ เป็น สิบกว่าชั่วโมงนะครับ ดูเสร็จกลับนะครับ นั่งรถบัสนะครับ ก็ลุยพยายามที่จะไปตัดต่อเพื่อเป็น ดีก็หยุดเปล่าๆนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับ ก็ขออนุญาต เท่านี้นะครับ ชลบุรี เอฟซี ชนะท่าเรือสามประตูต่อสองครับ